สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อฟังก์ชันผกผันหรือ inverse function ค่ะ จากทฤษฎีบท f มีฟังก์ชันผกผันก็ต่อเมื่อ f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง สัญลักษณ์ของฟังก์ชันผกผันนะคะ ก็คือ f ยกกำลังลบหนึ่ง จากแผนภาพโจทย์กำหนดให้เซต A นะคะ มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง สาม เซต B มีสมาชิกคือ สี่ ห้า หก f เป็นฟังก์ชันจาก A ไป B นะคะ เพราะฉะนั้นจากแผนภาพจะได้คู่อันดับ หนึ่ง ห้า คู่อันดับ สอง หก และคู่อันดับ สาม สี่ หรือ เอฟ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ห้า เอฟ สอง มีค่าเท่ากับ หก และ เอฟ สาม มีค่าเท่ากับ สี่ ข้อสังเกตนะคะ นักเรียนฟังก์ชัน f เราเรียกว่าฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะสมาชิกตัวหลังถูกใช้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น จากทฤษฎีบทนะคะ แปลว่าเราสามารถหาฟังก์ชันผกผันจากฟังก์ชัน f ได้ ซึ่งก็คือจะได้อยู่ในรูปของคู่อันดับ วิธีการหาฟังก์ชันผกผันก็คือการสลับสมาชิกตัวหน้าและตัวหลังในคู่อันดับนะคะ เช่น จากคู่อันดับ หนึ่ง ห้า เราก็สลับเป็นคู่อันดับ ห้า หนึ่ง จากคู่อันดับ สอง หก นะคะ เราก็สลับเป็นคู่อันดับ หก สอง และจากคู่อันดับ สาม สี่ นะคะ เราก็จะได้เป็นคู่อันดับ สี่ สาม นั่นเอง หรือ f inverse ของ ห้า นะคะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง f inverse ของ หก มีค่าเท่ากับ สอง และ f inverse ของ สี่ มีค่าเท่ากับ สาม นั่นเอง หรือถ้านักเรียนสังเกตจากแผนภาพนะคะ การหา f inverse ก็คือการมองย้อนกลับนะคะ มองจาก หนึ่ง ไป ห้า เพราะฉะนั้นการมองย้อนกลับก็คือมองจาก ห้า นะคะ ถูกส่งไปยัง หนึ่ง เดิมจาก สอง มา หก นะคะ เราก็มองย้อนกลับนะคะ เป็น หก ไป สอง และเดิมจาก สาม ไป สี่ นะคะ เราก็มองย้อนกลับก็คือมองเป็น สี่ ไป สาม นั่นเอง ถ้านักเรียนเจอโจทย์ที่เขาถามว่า f มีฟังก์ชันผกผันหรือไม่ เป็นการให้นักเรียนพิสูจน์นะคะว่า f ต้องเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งก่อน ตัวอย่างเช่น กำหนดฟังก์ชัน f โดย f(x) มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง อยากทราบว่าฟังก์ชัน f มีฟังก์ชันผกผันหรือไม่ วิธีทำนะคะ ก็คือนักเรียนต้องพิสูจน์ว่ามันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง โดยฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่ง เราจะเริ่มพิสูจน์จาก ให้ f(x) หนึ่ง เท่ากับ f(x) สอง ซึ่งเดิมนะคะ โจทย์กำหนดให้ f(x) มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวก หนึ่ง ตำแหน่งที่เป็น x นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็น x หนึ่ง ทางด้านซ้าย และ x สอง ทางด้านขวาของเครื่องหมายเท่ากับ จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ หนึ่ง บวก หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ สอง บวก หนึ่ง การพิสูจน์ว่าสองข้างเท่ากันนะคะ เราจะค่อยๆกำจัด สิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป จนสุดท้ายให้ได้แค่ x หนึ่ง เท่ากับ x สอง ดังนั้นบรรทัดแรกนะคะ สอง x หนึ่ง บวกหนึ่ง เท่ากับ สอง x สอง บวกหนึ่ง เราจะกำจัดบวกหนึ่งโดย ลบด้วยหนึ่งทั้งสองข้างของสมการนะคะ บรรทัดถัดไปเราจะเหลือ สอง x หนึ่ง เท่ากับ สอง x สอง เราจะกำจัดสองนะคะ โดยการหารด้วยสองทั้งสองข้างของสมการ สุดท้ายจะได้ว่า x หนึ่ง นั้นเท่ากับ x สอง ซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่า f เป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ และ f ยังมีฟังก์ชันผกผันด้วยนั่นเอง ถัดไปเป็นขั้นตอนการหาฟังก์ชันผกผันนะคะ กรณีที่หนึ่งเป็นแบบแจกแจงสมาชิก ก็คือให้นักเรียนสลับที่สมาชิกตัวหน้าและตัวหลังในแต่ละคู่อันดับนะคะ จาก f ที่มีสมาชิกเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า หก f inverse เราจะได้เป็นคู่อันดับ สอง หนึ่ง สี่ สาม และ หก ห้า ส่วนกรณีที่สองนะคะ เป็นแบบบอกเงื่อนไข เทคนิคก็คือให้เรียนเปลี่ยน x เป็น y แล้วก็เปลี่ยน y เป็น x นะคะ เรามาดูตัวอย่าง โจทย์ให้ f(x เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง f(x จริงๆแล้วก็คือ y นะคะ เท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง จากนั้นนะคะ เราจะเปลี่ยน y เป็น x และเปลี่ยน x ให้เป็น y จะได้เป็น x มีค่าเท่ากับ สอง y บวกหนึ่ง ยังไม่จบนะคะ ให้จัดสมการให้อยู่ในรูปของ y เท่ากับ ตอนนี้เราได้สมการในรูปของ x เท่ากับนะคะ เพราะฉะนั้นอยากได้เป็น y เท่ากับเราก็ย้ายสิ่งรอบข้าง y นะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งให้หมด นักเรียนจะได้เป็น x นะคะ ลบด้วยหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง y เพราะฉะนั้น y เดียวจึงมีค่าเท่ากับ x ลบหนึ่ง ส่วนทั้งหมดด้วย สอง นั่นเอง ซึ่ง y ตัวนี้ที่ได้เนี่ยก็คือ f inverse มีค่าเท่ากับ x ลบด้วยหนึ่ง ส่วนทั้งหมดด้วย สอง นั่นเองค่ะ กรณีที่สามนะคะ เป็นแบบกราฟ จากกราฟ f มีค่าเท่ากับ สอง x บวกหนึ่ง ดังเส้นสีน้ำเงิน และ f inverse มีค่าเท่ากับ x ลบหนึ่ง ส่วนด้วยสอง ดังเส้นสีเขียว กราฟของ f และ f inverse จะสะท้อนกันโดยมีเส้นตรง y เท่ากับ x เป็นแกนสมมาตร ตัวอย่างเช่น คู่อันดับ หนึ่ง สาม ผกผันกับคู่อันดับ สาม หนึ่ง คู่อันดับ ศูนย์ หนึ่ง ผกผันกับคู่อันดับ หนึ่ง ศูนย์